โอ้ ว่าไงจิ
มา
สวัสดีครับโอ้แต่เช้าเลยจินี่
ดูครับ
ช่อง Fuji Channel นี่กินกาแฟครับรับกาแฟด้วยกันครับผม
สวัสดีครับพวกเราครับในช่อง
เพราะว่าจะพาพี่ฟิล์มไปแห่งานนะเนี่ย ฮะ
สวัสดีครับพวกเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับ
เพราะว่าจะพาพี่ฟิล์มไปแห่งานด้วยนี่ให้จิอยู่บ้านบ้างดีไหม
แล้วแต่เลยครับ
<laughs> พี่ที่นั่ง เนาะ ถ้าพี่ฟิล์มไปจริงทำไงสุพรรณษาอยู่ใคร เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยานะครับว่า ถ้าคุณพ่อเรียกสุพรรณษาจะมีอาการยังไง สาเอ้ยสา โอ้สา สา สาเอ้ย หันมาแล้วครับหันมาแล้ว
คลิปนี้ไม่ได้ตัดต่อนะครับ
เยอะนั่งเจ๊ เยอะนั่งเยอะ เยอะนั่ง เจ๊พายเจ๊ เยอะ จีเด้อ ไปกันเด้อ
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
ไปแล้วนั่งขึ้นรถนะเยอะนั่งขึ้นรถเนี่ย ยาเซนนะไปก่อนเด้อไปเนี่ย
สา
ปีนไปแล้วเด้อ
<laughs>
ปีนไปแล้วเด้อนี่ ไปขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเลย
สุพรรษาครับ
ไหนเราเรียกน้องสิ
สา
สา
เออ ปีนไปแล้วนะ
นี่ก็บรรยากาศเช้าๆครับฝนตกด้วยครับวันนี้
ปีนไปแล้วเด้อ เอาแบตตัวหน่อย
วันนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูสุพรรษากันหน่อยครับ สา ฟิล์มไปแล้วเด้อ เนี่ยสา สาสาสาฟิล์มไปแล้วเด้อ ฟิล์มไปแห่งานกับพ่อเด้อ วันนี้สุพรรษาไม่ร้องตามเลยครับ
ไปเถอะไปเถอะใช่ไหม
ไป เออ เออ
เออ
ลองขอแล้วลองขอแล้วไปไปหาน้องไป ว่าจะพาพี่ฟิล์มไปแห่งานก็สงสาร สงสารเจ้าตัวอ้วนนี่ ไป โอ้พอพาไปหรอก พอรู้อยู่
เออ ตาสีเหลือง นะครับน่ารักมากครับตัวนี้ แมบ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  แพนด้าก็มา ไปอยู่ในบ้านไปฝนตกไป หน้าไป เล่นด้วยกันใหญ่เลย บรรยากาศเช้ามากครับ พาไปดูต้นอ้อบารมีหน่อยครับ ไม่ได้เห็นนานแล้วครับ อ้อ อ้อย อ้อ ต้นอ้อก็ ใหญ่เป็นสาวแล้วนะครับ ใหญ่เป็นสาวแล้วต้นอ้อนี่ บารมีก็โตเป็นเบาครับ เนี่ย ไหน ยกเขี้ยวให้ FC ดูหน่อยสิ สูง ดูครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะเป็น สีรอหรือว่าเป็น ช้างงาครับ ไหนนี่ อันนี้ก็เป็นแม่ใหญ่ครับ เอาออกเดินเฉพาะตอน ไม่ได้ไปเห็นงานครับ ดาก็ยืนงงครับ เขาเล่นอะไรกัน ถ่ายข้างในงวงครับ ข้างในงวงครับ เนี่ย ดีใจ มันไม่ง่วง ตรงไหน นะครับโอ้ข้างในลึกมากเลย ดูทำแก้มสิ เฮ้ย พายแก้วก็ไปแห่งานกันครับ แล้วก็พ่อใหญ่ด้วยครับ นั่งลงท่าอะไรงี้นี่ <laughs> นั่งอะไรงี้นี่ ดูท่านั่งดิ อ้วนตุมุเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูพ่อใหญ่กันหน่อยครับ แพนด้ามานี่เร็ว แพนด้า มานี่เร็ว เดี๋ยวพาไปดูพ่อใหญ่หน่อยครับ นี่ครับพ่อใหญ่ครับ นี่ก็เป็นพายแก้วนะครับ นี่ก็คือพายแก้วนะครับ ออกงานครับ เฮ้ย เสียงใครอ่ะ เสียงพรรษานี่นะ ร้องเสียงหวานเลย ช่วงเช้าช้างก็ไม่ค่อยอยากร้องเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้นี่ร้องเสียงหวานเลย นะ ดูลิ้นดูลิ้น ลิ้นช้างครับ ลองดิ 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 เออ นี่ <laughs> น่ารักมาก โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ